இந்த நிகழ்ச்சியில் வன்முறை காட்சிகள் இடம்பெற்றுள்ளன. எனவே பிள்ளைகளுக்கு பெற்றோர்களின் ஆலோசனை அவசியம்.
เอาละค่ะ การแข่งขันในครั้งนี้จะตัดสินแล้วนะคะ ว่าใครจะเป็นหัวหน้าเชฟคนต่อไปของครัวระเบิด พวกคุณจะต้องรังสรรค์เมนูจากวัตถุดิบที่อยู่ใน Mystery Box นี้ให้โดดเด่นและต้องอร่อย
คือผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ คืออยากรู้มากเลยว่าในฝาชีเนี่ยมันมีอะไรอยู่อะครับ
เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เอามือแตะที่ Mystery Box ได้เลยค่ะ 3 2 1 เปิดค่ะ
โอ้โห
และวัตถุดิบที่อยู่ตรงหน้านี้ก็จะมีฟาร์มเฮาส์ขนมปังหน้าเผือกที่ทำจากขนมปังคุณภาพดี และฟาร์มเฮาส์พายไส้กะหรี่ไก่ ที่มีเนื้อพายที่นุ่มอร่อย ไส้หอมกลมกล่อม
ตื่นเต้นมากอะที่จะได้เอาไอ้ตัวเนี้ยมาทำเป็นเมนูอะไรสักอย่างหนึ่งที่คิดว่ามันจะอร่อยขึ้นมาอีกอะ
คือผมได้เป็นขนมปังหน้าเผือกอะคือตอนนั้นคือคิดอยู่ในหัวเสมอแล้วเอ้ยเราจะทำเมนูอะไรดีนะ
เอาละค่ะ พวกคุณมีเวลา 10 นาที
10 นาที
10 นาทีเหรอ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเยี่ยทำไม
ตอนที่วิ่งมาเอาอุปกรณ์คือผมก็จะหยิบอุปกรณ์การทำครัวต่างๆมา แล้วอยู่ดีๆแบงกี้ก็เข้ามาแย่งครับ
ผมไม่ได้แย่งคือผมหยิบก่อน ยกเลยยกเลย
กลัวแล้ว
ผมบอกให้มาช่วยกันยกครับแล้วเขายืนเฉยทำไมอ่ะถ้าเกิดเขามาช่วยผมยกมันก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับแก้วก็จะไม่แตก
แย่งทำไมเนี่ย
เก็บสิเก็บเร็ว
นี่ขนอะไรกันมาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
อ๋อครับอุปกรณ์ครับเชฟ มาทำ
รู้หรือยังว่าจะต้องทำอะไร
ก็ตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าจะทำอะไร
ผมพยายามแยกมันออกจากกันอยู่ครับคือ
นี่ประกอบไงเนี่ยอย่างแรกก็จะต้องเอาอันนี้ออกไปก่อนเนาะออกไปก่อนอันนี้
จริงๆเอากระทะออกไปก่อนเพราะตอนนี้ครับ
ออกไปก่อนอันนี้ด้วยอันนี้ ออกไป
อันนี้ก็ออกไปเหมือนกัน
ออกไปออกไป ออกไปก่อนอันนี้เอาออกไป
เอามาอะไรเยอะเนี่ย
ออกไปนี่นะ เอาไปเอาออกไปทั้งหมดเลยไม่ต้องทำแล้วไป
ออกไปไปไปออกให้หมดเลย
กลับ
ไปกลับไป
กับผ้าเปื้อน
ไปไปกลับกลับกลับ
กับผ้าเปื้อนไม่ทำแล้ว
ไป
คุณมะละกอ
ครับเชฟ
คุณเอาน้ำมะพร้าวมาทำอะไร
เผือกครับ นี่ครับผมจะเอามาทำเมนูเผือกเผือกของฟาร์มเฮาส์ โอ้เย่ คุณทำอะไรของคุณเนี่ยฮะเสียงดังจังเลย
แล้วน้ำมะพร้าวในนี้คุณจะเอาไปทำอะไร
คือผม น้ำมะพร้าวไม่ได้ใช้ครับเชฟคือผมจะเอาเก็บไว้กินครับ
ใครให้กิน มันไม่ใช่เวลา
ครับเชฟบ้าเชฟโอ้เย่ สิ่งที่ผมจะใช้น่ะคือเนื้อของมะพร้าวน้ำน่ะไม่ได้ใช้ผมจะเอามากิน
แบงกี้
ครับเชฟ
ผ้ากันเปื้อนคุณไปไหน
เฮ้ยเออเฮ้ยลืมอยู่ไหนวะผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนไปไหนอะผ้ากันเปื้อนผมหายไปไหนตอนนั้นผมอึ้งมากอึ้งกับความสวยครับของกรรมการที่เดินเข้ามา <laughs> ไม่ใช่คืออึ้งครับว่าผมไปลืมผ้ากันเปื้อนไว้ที่ไหน ผ้ากันเปื้อน เฮ้ยไปไหนไม่รู้อะครับเชฟ
อยู่นี่
วิ
คุณจะลืมผ้ากันเปื้อนอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับเชฟ
ถ้าลืมอีกครั้งหนึ่งคุณออกจากครัวระเบิดไปเลย
ครับ
ขำอะไรนักหนาเนี่ย ฉันเตือนคุณแล้วนะ
ครับเชฟ
ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งคุณออกจากครัวระเบิดไปเลย
ครับเชฟผมสัญญาครับ ผมสัญญาครับเชฟ
อะไรเนี่ย คืออะไรคือคุณจะมาทำอาหารหรือคุณจะมาจีบกันเชฟก็ไม่เห็นจะโหดเลยคือมาทำหน้าตาบ้องแบ้วแบบอย่างเงี้ยใครมันจะไม่หวั่นไหวอะผมมาหวั่นไหวเหมือนกันแต่ผมมาเก็บอาการ
เร่งมือเลยค่ะ เหลือเวลาอีก2 นาทีเท่านั้น
ครับเชฟ
อันนี้คุณจะทำอะไร
อ๋อครับผมจะทำเป็น ทำทงคัตสึพายกะหรี่ไก่ครับผมมันจะออกอารมณ์แบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยครับ
เหลือเวลาอีกแค่10 วินาทีเท่านั้น เร่งมือเลยค่ะ
ครับเชฟ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะยกมือขึ้น นี่คืออะไรคะ
เมนูชอบเผือกเผือกจริงๆเลยครับ
นี่เธอด่าฉันอีกแล้วเหรอ
อ๋อไม่ได้ด่าครับเป็นชื่อเมนูครับ
ในช้อนกูล่ะ
อ๋ออ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมเอาให้ครับ
ฉันเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว ทำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย
คือตลกปะเนี่ยคือกินผักเข้าไปทำไมคือผมให้ชิมขนมปังครับ
อ้าวเหรอไหนลองดูสิ อืมอร่อยมะละกอมีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย คือรสชาติมันหอมอร่อยมากเหมือนได้กินเผือกจริงๆแล้วพอได้กินคู่กับมะพร้าวข้าวโพดมันลงตัวมาก ขอบคุณค่ะ เมนูนี้คืออะไรคะ
ทงคัตสึพายกะหรี่ไก่
อันนี้กินไงคะเนี่ย
เชฟจะต้องจับซ่อมอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จับอย่างนี้นะฮะจับแล้วก็จิ้มลงไปตรงกลางครับเชฟ จิ้มลงไปเลยครับนั่นนะฮะอย่างนี้นะฮะได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงหัวใจของผมไหมฮะ เชฟได้ยินเสียงหัวใจผมไหม เข้ามาใกล้อีกครับเชฟแล้ว
อย่าทำเป็นเล่น
อย่าขึมดิเชฟอะอยากให้กินทุกอย่างพร้อมกันครับเพราะว่ามันจะมีขนมปังมีแป้งพายมีชีสแล้วก็ข้างในจะเป็นไส้ของกะหรี่ไก่ครับ
อร่อยนะมีความหอมกรอบนอกนุ่มในถึงเครื่องแกงกะหรี่จริงๆมันเข้ากันมากขอบคุณค่ะเอาละค่ะพวกเราได้ตัดสินใจแล้วเมนูอาหารของทุกคนเป็นที่พอใจมากเพราะฉะนั้นเราจะขอตัดสินให้แบงกี้กับมะละกอให้เป็นหัวหน้าเชฟครัวระเบิดทั้งคู่เลยค่ะ
ตอนนี้นะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์เผือกนะครับรสเผือกนะครับเขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับเหลือ7 บาทเท่านั้นครับผมอร่อยอ่ะคือมันเป็นเผือกจริงๆอ่ะเหมือนได้กินเผือกจริงเลยนะ
แต่อร่อยจริงนะ
อร่อยจริงแล้วก็เป็นพายกะหรี่ไก่นะครับอันนี้18 บาทของใหม่ต้องไปลองนะครับหอมเครื่องแกงกะหรี่มากอันนี้ครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผมโอ้เย่
ไป เจอกันคลิปหน้ารู้สึกว่าหลงรักเชฟอะวันนี้
ใช่รู้สึกหลงรักเชฟมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาทำกับมะละกอขนาดนั้นอะ
ผมก็ยังรักเหมือนเดิม
พี่ว่าเขามีใจให้พี่มากกว่าป่ะ ยังไงเนี่ย ฮะยังไงเนี่ยมะละกอ